การแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ การแสดงชุด นฤตยศรัทธาพญากุมภี โดยนาฏศิลป์โรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานี ตามตำนานเล่าว่า ครั้นสมัยกรุงศรีอยุธยาแตก ขุนพลฝีมือเยี่ยมทั้งทางรบและเวทมนต์คาถา นำชาวบ้านลี้ภัยลงมาตั้งหลักพำนัก ที่บริเวณเนินสูงของบ้านท่าข้าม อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขุนศึกตำแหน่งเจ้าพระยา ผู้มีวิชาอาคมเก่งกล้า กลายร่างเป็นจระเข้ยักษ์ ลงสู่แม่น้ำตาปี นามว่าพญาท่าข้าม จระเข้ยักษ์ ผู้ศักดิ์สิทธิ์และทรงพลัง และด้วยคารมอันทรงเสน่ห์ ท่านพญาท่าข้าม เมื่อเดินทางไปยังที่ต่างๆ จึงมักได้หญิงงามตามเส้นทางที่ผ่านเป็นภรรยาเสมอ ภรรยาคนแรกมีชื่อว่า แม่ยายถิน เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านปัจจุบัน มีศาลที่ชาวบ้านเคารพนับถือเรียกว่า หลาแม่ยาย นอกจากนั้นยังมีแม่ยายเกาะเหนือ แม่ยายบางบาน แม่ยายบ้านนา แม่ยายระนอง แม่ยายถลาง แม่ยายม่วงเอน และแม่ยายปากปัน หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า แม่ศรีวันทอง จากอดีตสู่ปัจจุบัน ตำนานความเชื่อและความศรัทธาต่อองค์พญาท่าข้าม ยังคงอยู่คู่ลุ่มน้ำตาปี จนมีศาลที่ชาวบ้านไว้สักการบูชาถึงสองแห่งด้วยกัน การแสดงแบ่งออกเป็นสามช่วง ช่วงที่ 1 เล่าขานตำนานเจ้าพระยา แสดงถึงตำนานความเชื่อ เรื่องราวครั้งปลายกรุงศรีอยุธยา ขุนศึกตำแหน่งเจ้าพระยา นำชาวบ้านลี้ภัยลงมาตั้งรกรากถิ่นฐานบริเวณเนินสูงของบ้านท่าข้าม อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ช่วงที่ 2 ฤทธาพญาท่าข้ามอัศจรรย์ แสดงให้เห็นถึงลีลาท่ารำของเจ้าพญาท่าข้าม ผู้ได้สำแดงฤทธิเดชมหัศจรรย์ แปลงกายเป็นพญาจระเข้ยักษ์ลงสู่ถ้ำบาดาล และยังสื่อถึงคารมอันทรงเสน่ห์ของท่านเจ้าพระยา กระบวนท่ารำของการเกี้ยวพาราสี กับเหล่าสตรีหัวเมืองต่างๆ ทั้ง 8 คน ช่วงที่ 3 สู่ศรัทธาแห่งลุ่มน้ำตาปี ถ่ายทอดความศรัทธาที่ยังคงอยู่ จากเจ้าพระยา สู่พญาท่าข้าม เทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำตาปี ผู้ซึ่งคงไว้ด้วยอิทธิฤทธิ์และความเมตตา ขอเชิญรับชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ นฤตยศรัทธาพญากุมภี